หากคุณมองหารถครอบครัวอยู่ คันนี้ตอบโจทย์คุณหรือเปล่า กับ MITSUBISHI X-PANDER GT ปี 2020 นะคะ เครื่องยนต์คันนี้อยู่ที่ 1,500 ซีซี 105 แรงม้า 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ ดีไซน์ใหม่ดูโฉบเฉี่ยวนะคะ มาพร้อมกับไฟด้านข้างแบบนี้นะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ และยังมีไฟตัดหมอกอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ ปรับระบบไฟฟ้าได้ และในส่วนของล้อของเขานะคะ ล้อเดิมแม็กเดิมจากโรงงานขนาดยางอยู่ที่ 20555 R16 นั่นเองค่ะ ชุดแต่งนะคะจะเป็นชุดแต่งแบบสเกิร์ตรอบคันกันเลยทีเดียว ส่วนกุญแจของเขาก็จะเป็นกุญแจแบบ keyless นั่นเองค่ะ มาดูในส่วนออปชันภายในกันบ้างนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัย power มาพร้อมกับปุ่ม Cruise Control จอยังเป็นจอสัมผัส พร้อมกล้องหลังนะคะ ขนาด 6 นิ้ว เกียร์ก็ยังเป็นเกียร์ออโต้ ปุ่มสตาร์ทนะคะ และไมล์อยู่ที่ 24,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ รถคันนี้ตอบโจทย์คุณหรือยัง ถ้าสนใจโทร 081-894-2353 หรือทักหาแอดมินเพจของเรานะคะ ที่เพจรถมือ 2 วิชิตทวียนการเพจหลักบริษัทค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ